ป้าวรรณ ป้าวรรณ เอา
อร่อยแต่เปรี้ยว
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอาวะสิ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนิดนึง
ยังว่าอร่อยดีก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
มันอร่อยแล้ว ก็อยากให้มันอร่อยเพิ่ม
ป้าวรรณตำบักแตง อันนี้ทอดปลานิล ปลาแดดเดียวค่ะ เหลือตัวสุดท้ายอันที่เอา อ่า ย่า ย่านีโออะ ปลานีโอมาจากใต้นะ มาจากกรุงเทพค่ะ ตำแตง
ไม่ต้องบอกคนเราหูอยู่หรอก
ป้าวรรณ ตำแตง
ตำบักแตงไปก่อน มีตัวนึง
มีไก่ทอดด้วย มีไก่ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำด้วย เริ่ม
แซ่บแห้ง เขาก็หอมหอม หอม ตำแตง
ว่าว่าแบบคลิปเลี้ยว ว้าว
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำปะวัน ย่างแซ่บ
แซ่บแซ่บดีนะ
แซ่บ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 เอาโพดตำบักแตงเจ้าของตำเองกับส้มเจ้าของ คนอื่นบ่ส้มกับสาง กินเองตำเองแซ่บเอง
เอง ล้างตัวเองน้ำเด้อ
ถ้วยบ่ล้าง กินบ่ได้กินเบิดถ้วยเนาะกินหน่อยๆหนึ่ง
แซ่บ
กินแบบนี้ หัวหอมหัวหน่อยๆอืม นั่นเนื้อ แล้วก็เอาข้าวจิ้ม
อืม
กินก็กินบ่เบิดถ้วยสิไม่ให้ล้างถ้วยจังไดอะ
ไหวแล้วบ่
คนคนที่ล้างถ้วยคือ คนอิ่มทีหลังต้องล้างชาม
เออ
คนกินก่อนบ่ได้ล้าง เพราะว่าคนกินก่อนนี่สลาดเด้ กินหน่อยๆถ้วยซ้ำกันยังของคาซ้ำอยู่ คนกินที่หลังต้องล้างซ้ำเพราะว่ามาเมียนพระเขา
ตำบักแตง ไก่ใต้น้ำ
เดี๋ยวจะลองฝีมือไก่ใต้น้ำก่อนนะ
ปลา ปลาเค็ม ปลาเค็มแล้วก็ไก่ทอด
จะผ่านหรือไม่ผ่านคอยดู
อันนี้กะเพรากบเมื่อคืน อันนี้คะน้า
อันนี้ห้ามทิ้งนะ มันแซ่บ
กะเพรากบนากะเพรากบนา
มันแซ่บมาก แต่วันนี้กินข้าวเหนียวก็เลย
เท่านี้กินข้าวแซ่บแห้ง
แซ่บจังได้เขานี่หนึ่งสองมือสามมือนี่เนี่ยสองมือน้ำบ่ทันเบิดหนึ่งกับมือหนึ่งบ่หลายซิมซิมก่อนค่ะ
เมื่อคืนไปลอยกระทงกับไป
ไปรอไปรอสองคน
ได้ลอยบ่
น้อยถ้ามาไปลอยกระทงก็ต้องลอยเนาะ
ลอยกับไผล่ะ
ลอยกับน้อง
อืม
นี่เขาต้องยอมอ่ะ
เป็นมันแซ่บแห้งบ่
เพราะว่า ไม่ใช่ที่ยอมนี่ไม่ใช่อะไร
ยอม เขายอมเอา
อืม ถ้าเรากินเยอะก็คุณค่าเหมือนเดิมกินน้อยก็คุณค่าเหมือนเดิมเพราะว่ามันคุณค่ามันอยู่ในนี้คำข้าว
หืม
มันอิ่มมันมันอิ่มน้ำคำเข่าเด้มันไม่ได้อิ่มน้ำกาบแบบกันนี่ให้กินเบิดนี่ถ้ามันอิ่มมันจะอิ่มกับคำข้าว
คำเขาใหญ่ก็อิ่มเร็ว
คำข้าวใหญ่ก็กินห้าคำคำข้าวเล็ก
กินแค่หาคำบ่อืม
อืม
ทำท่าแซ่บเลยอันเจ้าของตำเด้ถ้าเฮาตำเนี่ยเอ้ยเผ็ด
บ่ได้ทำทาไหน
เผ็ดแฮง
นี่กับเพชรได้ใส่บักพริกใส่บักพริกสิบหน่วย
ตำแบบนี้กินผู้เดียว
อ้าวกินผู้เดียวเททิ้งพร้อมเลยบ่ได้กินเบิดได้ของเจ้าของตำ
กินผู้เดียวโลดอ่า อืม
ปะนางตำย่ำไหนเททิ้งหลายกว่า
ของของเพิ่นน่ะบ่แซ่บเพิ่นก็อุตส่าห์กินให้เบิดเพิ่นย้านเพิ่นย้านเขาว่ามันบ่แซ่บนะ
ของเฮาตำ ตำย่ำใดยกไปหม่องใดเกลี้ยง
มันก็แม่นแล้วยกไปหม้องคนหลายๆ
บ่ยกไปเอาไว้นี่ก็ยังเกลี้ยง
ญ้องแต่ของเจ้าของของเรานี่มันเผ็ดกินบ่ได้ดอกว่าซั้น
อืม บ่ได้แล้วเนาะอย่าเผ็ดเกินของเจ้าของกินเหงื่อแตกเนี่ย
ทาครีมอิหยังแหน่
หึอ่าการนิเย่
อืม
ครีมซองละยี่สิบบาท
ก็สวยได้
อืมสวยด้วยมือมือสอง
สวยด้วยมือสอง
เราไม่ต้อง
ที่เขาบ่เอิ้นบักดุกดิก
เราไม่อืมไม่เอิญอ่ะ เอาตรงมาลีกินใหญ่มันเห็น
<laughs> มันสิเฮ็ดจมูกฟิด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 
มันเสียจมูกยุ่มยำยุ่มยำ
บักหมูเถียงกิน
มันก็มากระโดด
เด้อค่ะ ทุกมื้อนี้บักหมูเถียง แนมเบิ่งอันเขาบ่ให้กินเนี่ย เราบ่ให้กินอันอันใดมันกินบ่ได้เราก็บ่ได้กิน
มันหายเด้อ
เถียง อ้าย
เถียงเป็นว่าสัน
คือบ่เอิ้นกินแหน่ สีหน้านะ ประมาณว่าคือบ่ให้เขากินแหน่จั่งซี้นะ บักหมู นี่ค่ะ เมนูนี้
ทำไมเราไม่กินไก่อ่ะ นัวไหม
กินโลด
ดูท่าทาง เขาต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะ
ใส่
เขาต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะ
ใส่เบิดเว้ามาน่ะ
แล้ว เขาต้องใส่รากผักชีด้วยนะ
ใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้น รากผักชีบ่ได้ใส่ละ
น่ะ มันบอกใส่หมด
แซ่บคือเก่าล่ะ ดีอยู่บ่ไปกินคำใหญ่ๆบ่
กระดูกยังไงอืม
แซ่บแม่นบ่
กระดูกอ่อนกรอบมาก
<laughs>
อร่อย
กรอบมาก
ยำกินเลือดนี่
เออเว้าเว้าเข้าหูอยู่ โอเค
ไม่ถ้าเลือดในนี้มันจะเป็นแคลเซียม
อืมจะแม่นเลาคัก
อืมตอนเป็นเด็กเราต้องกินให้หมด
อืมกินข้าวเป็นตาแซ่บแรงเนาะเจ้า เดี๋ยว
ผู้ใดกินผู้นั้นก็แซ่บเนาะ
นี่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 ปลาเค็มค่ะ ปลาแดดเดียว
บ่เค็มเด้อ
อร่อยมาก
ไม่เค็ม นี่ปลาตลาดไทย แม่นปะ
แม่ แม่
แม่ผัวป้านาง
เพิ่นเพิ่นฝาก
ซื้อให้ ซื้อให้หลานนะมา
ซื้อให้นีโอเอาขึ้นมานะคะ เหลือตัว
หืม
เหลือตัวสุดท้าย
กินอีก
อร่อยไม่เค็มค่ะ ไม่เค็มกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก
ไม่กินเยอะนะ กินอีกแค่นี้ก็พอ
เจ้าเว้า เจ้าเว้ามานี่ข้อยเห็นเจ้ากินข้อยนับไปสามสิบคำแล้ว
ไม่ถึงหรอก
ตอนนี้บ่เคยยอมรับเดะ
คนจริง คนจริง
ครับ ถ้าเพิ่น เอ้ย
อืม
กิน เพิ่นเว้านี่ถูกเบิด
นะ ถ้าไปยังไงเนี่ย
เป็นหยัง
อร่อย
แน่ ฉลาดเว้า เว้า หัวดี หัวดี เพิ่นสิได้บ่ต้องทอด หัวสิได้บ่เหม็น
เมื่อนาให้อีกเด้อ
ปลาอร่อยมาก แม่ ปลาแซ่บแรงเด้อแม่ ปลาอร่อยมากนะแม่นะ เดี๋ยวบอกนีโอนะ บอกย่านะ ปลาอร่อยมาก
นะ ย่า
ซื้อเจ้านี้นะ
ปลาอร่อยมากนะ
ปลา ปลาเจ้านี้อร่อย
เจ้านี้นัวพอดีเลยไม่ต้องมาปรุงแต่ง
บ่เค็ม บ่เค็มแล้วก็บ่เน่าเนาะ
ใช่
ดีดีดี หรือว่าเลาซื้อเป็นก็บ่รู้ ให้ให้ข้อยไปซื้อนี่เรียบร้อย
เอา เราไม่ต้องเอาที่มันแฉะๆเราเอาที่แห้งที่เราห่อกระดาษให้ดีนะ
เออ เลารู้จักเฮ็ด
อ่ะ
เป็นข้อยนี่
ไม่
หนอนไต่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ย
แม่บ้านเขาก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ในปลาเค็ม ปลาเค็มมีหนอนไต่ได้ นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป้านางนำด้วยค่ะ
ปลาเค็มมันไม่มีหนอนหรอกถ้ามันไม่ใช่ปลาแดก
Facebook เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเขามาสนับสนุนเบิ่ง Facebook ให้นำด้วยค่ะ Facebook ของป้าวรรณหยัง
บ่
โอ้ยายเดีย Facebook ของเจ้าชื่อหยังรัศมี
ลักษมีบุรกร
รัศมีบุรกร นะคะเขาไปติดตามให้เรานำติดตาม
แต่ว่าไม่เคยโพสต์อะไรเลย
อ่าลง
ทำไมถึงไม่โพสต์โพสต์ไม่ค่อยเป็นก็เลยไม่ค่อยโพสต์
ของป้านางป้านาง Channel นะคะ Facebook เขาไปติดตามให้นำด้วยค่ะ เอฟ ซี แล้วก็
โอ้ยแสบแสบพอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ลุงเดียธรรมดาโลกไม่จำนะคะ Facebook ของลุงเดีย แล้วก็บ่าวโทนบ่าวโทน ทองพูนลูกน้องครูบ่หรือณน้องครู <laughs> มันเปลี่ยนชื่อดูอย่างนะบ่าวบัง
ไม่รู้ รู้แต่บ่าวทุน บ่หูแต่ว่าบ่าวทุน
เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวจะมากินข้าวแล้วหิวแล้วบ่วันกินจนสิอิ่ม
อยากดูบอก ว่า
จ๊ะ นี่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 บิกี้เกียรติ <laughs> หมูเอ้ยหมู หมูเอ้ยหมู ง่วงแล้วเถียงกินเก่งมากเลย มาหอมก่อนหอมก่อนขอมือเอามือมา เอามือมาให้แม่ เอามือมา งอนอะไรอีกงอนงอนงอน <laughs> งอนบอก หอมแก้มมันจะเลยหอมแก้มมันจะเลยหอมแก้มมัน <laughs> นี่นี่แม่มาเนี่ย ท่านอนคือเกาพุงให้แน่ เกาพุงให้น้องแน่เกาพุงให้น้องแน่ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ